สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางการเมืองนำการทหารโดยใช้หลักคิดพื้นฐานที่สำคัญคือสันติวิธีเป็นหนทางสู่สันติสุขภายใต้หลักกฎหมายที่เป็นธรรมให้การเคารพในหลักสิทธิมนุษยชนและสิทธิขั้นพื้นฐานในการแสดงออกทางความคิด ที่ไม่ละเมิดต่อกฎหมายและความมั่นคงแห่งรัฐทั้งนี้เพราะปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาภายในประเทศที่รัฐจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้พี่น้องประชาชนด้วยความเสมอภาค โดยใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักและใช้กำลังเท่าที่จำเป็นเข้าติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุรุนแรงภายใต้การมีส่วนร่วมของผู้นำศาสนาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและเครือญาติในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติตั้งแต่การช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมในขั้นการจับกุมและร่วมสังเกตการในขั้นตอนการควบคุมและซักถามเพื่อความโปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้
ญาติพี่น้องของผู้ที่เราสามารถที่นำตัวเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้เนี่ยญาติพี่น้องของเขายอมรับ ให้ความรักแล้วก็ให้ความชื่นชมกับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีการ วิสามัญ ซึ่งกระบวนการเช่นนี้เองผมอยากเรียนว่าเป็น เป็นชัยชนะของสันติวิธี สันติวิธีนี้จะนำไปสู่สันติสุขชัดเจน
ความสำเร็จจากการบังคับใช้กฎหมายตามแนวทางสันติวิธีมีมาอย่างต่อเนื่องดังเช่นกรณีเหตุการณ์ลอบวางระเบิดพร้อมกันสามจุดในเขตเมืองนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมบุคคลต้องสงสัยได้หลายคนและผลจากการสอบสวนส่วนหนึ่งได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุลอบวางระเบิดในครั้งนั้นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายริดวนสุหลงได้ให้การรับสารภาพต่อหน้าบิดาและภรรยาว่าเป็นสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงโดยเป็นผู้วางแผนและควบคุมการปฏิบัติในทุกขั้นตอนซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แม้แต่บุคคลในครอบครัวก็ไม่เคยทราบมาก่อนจึงเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักนิติรัฐโดยไม่สามารถละเว้นหรือเลือกปฏิบัติได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจให้การยอมรับและเคารพในหลักกฎหมายของประเทศไทยเพราะกติกาในสังคมไม่มีใครสามารถละเมิดหรือฝ่าฝืนได้
ดีที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย และก็ท้องถิ่นท้องที่มาร่วมกัน เพื่อคลายปัญหาโดยสันติวิธี เราผมในฐานะผอ.โรงเรียนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ให้ความสะดวกและก็ ปฏิบัติโดยสันติวิธี
ผลจากการดำเนินการโดยใช้แนวทางสันติวิธีหลายๆเหตุการณ์ ไม่เกิดการสูญเสีย ทุกฝ่ายมีความเข้าใจในเหตุผล และความจำเป็นในการบังคับใช้กฎหมายตามพยานหลักฐาน เพื่อจับกุมผู้กระทำความผิด เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตามพันธะทางกฎหมาย อีกทั้งสามารถปลดเปลื้องพันธนาการทางจิตใจ ให้ผู้หลงผิด ซึ่งจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนในการสร้างความเข้าใจ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐและร่วมกันแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ เพื่อนำสันติสุขกลับคืนมา นั่นคือชัยชนะของสันติวิธีอย่างแท้จริง ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน
ใต้ร่มเย็น